แทงเขาทำไมเฮียมาแทงเขาทำไม แทงทำเฮียอะไรสัตว์แทงเขาทำเฮียอะไรแทงทำเฮียอะไร ไปแทงเขาทำเฮียอะไรสัตว์ไปแทงเขาทำเฮียอะไร หืมหืม หืม หืมหืม หืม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 แทงทำเฮียอะไรแทงทำเฮียอะไรแทงทำเฮียอะไรแทงเขาทำเฮียอะไรแทงเขาทำแทงเขาทำเฮียอะไร หืมหืมหืม หืม หืมหืมหืม ไอ้สัตว์ หรอพี่ชายอยู่ปะเนี่ย หรอ ผมจัดการให้นะพี่หรอพี่อยู่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยแทงก็ตายเลยไอ้สัตว์ อ่าไม่อยู่เอา เอาเอาเอา เอา ไอ้เหี้ยนี่จะเอากูไง มาเดสัตว์มาเด เฮ้ยเหี้ย
นั่นไง หนูพามาผิด เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ชายช่วยด้วยพี่พี่ชายผมได้แทงพี่ ช่วยด้วยครับพี่ เฮ้ยมึงแทงกูทำไมไอ้เหี้ยมึงแทงคนนั้นเขาก่อนน่ะไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โทษครับ
ช่วยด้วยครับพี่สาวใครได้ช่วยผมด้วย
ครับ
มามาแป๊บ
พี่
สวัสดีครับพี่ชาย
เหี้ย
สวัสดีครับน้องชาย
โอ้ยไม่ได้แทงเราอย่างเงี้ย เหี้ย
แทงกันให้ตายเลยครับ
เออรู้แล้ว เดี๋ยวไอ้สัตว์ แทงหัวไอ้สัตว์แทงแทงหัวไอ้เหี้ยแทงหัวแทงหัวฮึฮึ ฮึ อุ้ย แม่งกูจริง ไอ้เหี้ยกูสาปกป้องคนดีเหี้ยแม่งไล่แทงกู ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เพื่อนมึงแน่เลยอ่ะ มาดิไอ้สัตว์มาดิ หมัดเพียวๆวะล่ะหมัดเพียวๆวะล่ะเหี้ย หมัดเพียวๆหมัดเพียวๆวะล่ะหมัดเพียวๆวะล่ะ หมัดเพียวๆวะล่ะหมัดเพียวๆวะล่ะหมัดเพียวๆวะล่ะเหี้ย หมัดเพียวๆวะหมัดเพียวๆวะ หืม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  หืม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 เจอกูไถเจอกูไถเจอกูไถครับ มาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย จะตายจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วกูเลยจะตายแล้วอืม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  มาดิ ไม่ไหวกูไงสัตว์ไม่ไหวกูสักตัวไอ้พวกเกียนะ